สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง คำถามสำคัญข้อหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยคิดคิดกันอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผม
คือจังหวะไหนที่เราควรจะปล่อย แล้วก็จังหวะไหนที่เราควรจะยึดบางอย่างไว้ในชีวิตนะคะ
เป็นคำถามที่ เหมือนสะท้อนการหาความสมดุลเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแก่นของการใช้ชีวิตให้มีความหมายเลยก็ว่าได้
ใช่เลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากข้อคิดชุดหนึ่งชื่อว่า ปล่อยหรือยึด สมดุลแห่งชีวิตที่เราได้รับมา เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะมาช่วยกันทำความเข้าใจนะคะว่าไอ้การปล่อยวางกับการยึดมั่นเนี่ยมันต่างกันยังไง
ครับ
แล้วที่สำคัญเลยคือ เราจะหาจุดที่มันลงตัว จุดสมดุลระหว่างสองอย่างนี้ในชีวิตเราได้ยังไงให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ ดูประเด็นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่แนวคิดเรื่องการปล่อยวางก่อนเลยนะคะ ในแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาให้คำนิยามไว้น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าการปล่อยวางเนี่ยมันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ
ครับ ไม่ใช่การยอมแพ้
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการตัดสินใจที่เราจะแบบปลดปล่อยการควบคุมในสิ่งที่เรา ควบคุมมันไม่ได้จริง
อ๋อ ครับ ซึ่งไอ้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ที่ว่าเนี่ย มันก็มีหลายอย่างเลยนะครับ อาจจะเป็นความคาดหวังที่เรามี
ๆ ความคาดหวัง
ใช่ครับ ความคาดหวังต่อผลลัพธ์หรือต่อคนอื่น หรือแม้กระทั่งเรื่องเก่าๆในอดีตที่มันยังแบบตามมาหลอกหลอนเราอยู่ หรือความยึดติดบางอย่าง
ค่ะ
หรือบางทีก็เป็นความกลัว ที่มันคอยจำกัดตัวเราไว้นะครับ
ในแหล่งข้อมูลมีภาพเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ดิฉันว่าอ้อมันเห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เขาเปรียบเหมือนต้นไม้ในฤดูใบไม้ร่วงไงค่ะ
ครับ
ที่มันต้องสลัดใบทิ้งไป
ครับผม
ซึ่งมันไม่ใช่สัญลักษณ์ว่าต้นไม้มันอ่อนแอนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อให้มี การผลิบานใหม่ เป็นกระบวนการตามธรรมชาติเพื่อการเติบโต
อืม
ลองนึกภาพตามดูนะคะว่า มีอะไรบ้างในชีวิตที่เรากำลังแบกไว้อยู่ตอนนี้ ที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่ใบไม้เก่าๆจากอดีต ที่มันคอยถ่วงเรา ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างอิสระนะคะ
การเปรียบเทียบนี้ดีมากเลยครับ มันชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ การปล่อยวางเนี่ยมันเป็นการกระทำที่มาจากความเข้าใจ มาจากปัญญา ไม่ใช่ความอ่อนแออย่างที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิด
ค่ะ
แล้วผลที่ตามมามันก็ไม่ใช่แค่ว่ารู้สึกโล่งสบายขึ้นเท่านั้นนะครับ
แล้วผลลัพธ์ที่ว่านี้คืออะไรคะ พอจะขยายความเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ครับ จากข้อมูลที่เราดูมานะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พอเราสามารถปล่อยวางสิ่งที่มันไม่จำเป็น หรือสิ่งที่มันคอยลดพลังชีวิตเราออกไปได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เราได้พื้นที่ว่างทางความรู้สึกกลับมาเท่านั้นนะครับ
อืม
แต่มันเหมือนเป็นการเปิดทาง เปิดช่องให้พลังงานดีๆ อย่างอื่นเนี่ยไหลเข้ามาแทนที่ได้
พลังงานดีๆ อย่างอื่นเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นความสงบในใจเรา ความคิดที่มันปลอดโปร่งกระจ่างชัดมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ คือการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ หรือมุมมองใหม่ๆ ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะถูกบดบังไว้ด้วยไอ้สิ่งที่เราแบกไว้นั่นแหละครับ
ไป พอห้องโล่ง แสงสว่างมันก็เข้ามาได้มากขึ้นอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย มันเป็นการสร้างสภาวะที่มันเอื้อให้เราเติบโตได้ ทั้งความคิดแล้วก็ทางจิตวิญญาณด้วยนะครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ ๆ ของชีวิตอยู่เนี่ย
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าทักษะในการปล่อยวางอย่างเหมาะสมเนี่ย โอ้โห กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการใช้ชีวิตในโลกยุคนี้ที่มันซับซ้อนแล้วก็มีสิ่งเร้าเยอะเหลือเกิน
จริงค่ะ
การที่เรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะวางบางอย่างลงบ้างเนี่ย มันช่วยให้เรารักษาพลังงานของเราไว้ได้ แล้วก็เอาไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ ได้ดีขึ้นครับ
ฟังดูแล้วการปล่อยวางนี่เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างมีสติจริง ๆ เลยนะคะ แต่นั่นก็เป็นแค่ด้านเดียวของเหรียญใช่ไหมคะ
ครับผม เพราะชีวิตมันไม่ได้มีแค่การปล่อยวางอย่างเดียว แหล่งข้อมูลก็พูดถึงอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือช่วงเวลาที่เราจำเป็นต้องยึดถือบางสิ่งบางอย่างไว้ครับ ใช่ครับ ซึ่งคำว่ายึดถือในบริบทนี้นะครับ มันมีความหมายต่างจากยึดติดที่เราพูดถึงตอนแรกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ต่างกันยังไงคะ
คือมันไม่ใช่การที่เราไปผูกตัวเองไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่เป็นการที่เราเลือกที่จะยืนหยัดในสิ่งที่มีคุณค่า มีความหมายกับเราจริง
อ๋อ เป็นการแสดงออกถึงความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่น หรือความศรัทธาในแก่นอะไรบางอย่างของเราเองใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ
อย่างเช่น การยึดมั่นในคุณค่าหลักที่เราเชื่อมากๆ หรือใช้เป็นแนวทางในชีวิต หรืออาจจะเป็นความฝัน เป้าหมายระยะยาวที่เราตั้งใจจะไปให้ถึงให้ได้
ครับผม
หรือหลักการบางอย่างที่มันเหมือนเป็นเข็มทิศนำทางใจเรานะคะ
ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นโครงสร้างข้างใน ที่ทำให้ชีวิตเรามั่นคงนะครับ การยึดถือสิ่งเหล่านี้ไว้เนี่ยมันเลยไม่ใช่ภาระ แต่มันเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งจากภายในของเราเอง
มีภาพเปรียบเทียบอีกอันในแหล่งข้อมูลที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ ช่วยให้เห็นภาพความต่างระหว่างการปล่อยวาง กับการยึดถือในสถานการณ์เดียวกันได้ชัดขึ้น
อืม อันไหนครับ
เขาให้ลองนึกภาพว่าเราอยู่กลางทะเลเลยค่ะ แล้วเจอพายุพัดกระหน่ำเลย
ครับ สถานการณ์คับขันเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าการปล่อยวางความตื่นตระหนก ความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะ เพื่อให้เรามีสติรักษาความสงบไว้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน การที่เราต้องยึดเสากระโดงเรือ ซึ่งเปรียบเหมือนหลักการหรือคุณค่าสำคัญในใจเราไว้อย่างมั่นคงเนี่ย
อ๋อครับ
ก็เป็นสิ่งเดียวที่จะนำพาเราฝ่าคลื่นลมมรสุมนั้นไปได้โดยไม่หลงทิศทาง ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจมากๆ คือมันต้องใช้ทั้งสองอย่างเลย ปล่อยความกลัวแต่ยึดหลักการไว้ในเวลาเดียวกัน
โอ้โห ภาพนี้สะท้อนความซับซ้อนของการตัดสินใจในชีวิตจริงได้ดีมาก ๆ เลยครับ การยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่มีความหมายอย่างมีสตินะครับ คือการปกป้องแก่นแท้ ปกป้องตัวตนของเรา ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงความผันผวนภายนอก
ค่ะ
มันไม่ใช่การแบกน้ำหนักที่ไม่จำเป็นนะ แต่เป็นการใช้สมองที่ถูกอันถูกเวลา เพื่อให้เรือชีวิตของเรามันไม่ถูกซัดไปแบบ ไร้ทิศทางอะครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นชัดเลยนะคะว่าทั้งการปล่อยวางแล้วก็การยึดถือเนี่ยต่างก็มีบทบาทสำคัญมากๆ แต่คำถามสำคัญที่ตามมาเลยและแหล่งข้อมูลก็ตั้งคำถามนี้ไว้เหมือนกันค่ะ
ครับ
คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ
ว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยควรจะปล่อย หรือสถานการณ์ไหนควรจะยึด มันมีตัวชี้วัดหรือสัญญาณอะไรที่เราควรมองหาบ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ แล้วแนวทางที่แหล่งข้อมูลเขาชี้แนะไว้นะครับ ก็น่าสนใจมากคือเขาบอกว่าคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกเท่าไหร่หรอก
อ้าวแล้วอยู่ที่ไหนครับ
มันอยู่ที่การฟังเสียงสะท้อนจากข้างในใจเราเองครับ อย่างตั้งใจ อย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง ลองถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ แต่ผมว่ามันลึกซึ้งมากนะ คือ ไอ้สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ หรือสิ่งที่เรากำลังยึดถืออยู่นี้ มันกำลังบั่นทอน หรือหล่อเลี้ยงพลังชีวิตและจิตวิญญาณของเรากันแน่
โหเป็นคำถามที่ ต้องอาศัยความตระหนักรู้ในตัวเองสูงเหมือนกันนะคะในการตอบ เพราะบางทีเราอาจจะชินกับความรู้สึกบางอย่าง จนเราแยกไม่ออกไปแล้วก็ได้ จริงครับจริงมากๆ ดังนั้นการฝึกสติ การสำรวจความรู้สึกตัวเองบ่อยๆเนี่ยจึงสำคัญมาก แหล่งข้อมูลก็ให้เกณฑ์เพิ่มเติมมาช่วยในการตัดสินใจนะครับ เขาบอกว่า ถ้าหากสิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึก พลังงานมันหดหายไป รู้สึกเหนื่อยล้าเรื้อรัง
อืม
หรือเกิดความเครียดสะสม หรือรู้สึกว่ามันเป็นพิษต่อจิตใจเรา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ความคิดหรือสถานการณ์อะไรก็ตาม นะครับ อันนั้นแหละอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนว่า เอ๊ะ ถึงเวลาที่ควรพิจารณาปล่อยวางแล้วหรือยัง
เหมือนเป็นสัญญาณว่าสิ่งที่เราแบกอยู่นี่มันหนักเกินไปแล้ว หรือมันอาจจะไม่ใช่ทางของเราแล้ว ไม่สอดคล้องกับเส้นทางที่เราอยากไปต่อแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะท้าทาย หรืออาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อย แต่ผลลัพธ์คือมันช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรา
ค่ะ หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ
นะครับทำให้เรารู้สึกมีพลัง มีชีวิตชีวา หรือรู้สึกถึงคุณค่า ความหมาย สอดคล้องกับเป้าหมาย หรือคุณค่าหลักๆ ที่เรายึดมั่นอยู่ สิ่งนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่เราจะยึดถือมันไว้ต่อไป
แสดงว่าเกณฑ์หลักๆ เลยก็คือผลกระทบโดยรวมต่อสภาวะ ข้างในของเรา ทั้งเรื่องพลังงานแล้วก็เรื่องความรู้สึกถึงความหมายในชีวิต
ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็นำไปสู่คำถามที่เราต้องกลับมาใคร่ครวญกับตัวเองต่ออีกว่า แล้วเรามีความสามารถในการรับฟัง แล้วก็ตีความสัญญาณภายในเหล่านี้ ได้ชัดเจนได้มั่นยำแค่ไหน
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยไอ้กลไกป้องกันตัวเองของเรา หรือความกลัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา บิดเบือนหรือเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้ไปได้เหมือนกันนะครับ
นั่นสินะคะ การพัฒนาความตระหนักรู้ในตนเองหรือ self awareness เนี่ยจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้เรานำหลักการนี้ไปใช้ได้อย่างแท้จริง สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกข้างแบบสุดโต่งว่าจะปล่อยทุกอย่างหรือจะยึดทุกอย่าง
ใช่เลยครับ ปัญญาที่แท้จริงตามแนวคิดนี้นะครับ มันอยู่ที่การค้นหาจุดสมดุลที่มันไม่ได้ตายตัวนะครับ มันเคลื่อนไหว มันเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ตามช่วงวัยของชีวิตเราด้วย
ค่ะ
คือความสามารถในการแยกแยะ แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติ ว่าจะปล่อยวางสิ่งที่มันฉุดรั้งเราไว้ และในขณะเดียวกันก็โอบกอดแล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่มันจริงแท้ และมีความหมายสำหรับเราจริง ๆ
เป็นการเดินทางที่ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเลยสินะคะ
แน่นอนครับ การหาจุดสมดุลนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวด้วยนะครับ มันเป็นกระบวนการส่วนบุคคลมาก ๆ ที่ต้องอาศัยการใคร่ครวญ การทดลองแล้วก็การปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกครับ ที่สามารถหาจุดสมดุลที่มันเป๊ะ สมบูรณ์แบบได้ในครั้งเดียว หรือใช้จุดสมดุลเดิมไปได้ตลอดชีวิต เพราะทั้งตัวเราเองและสถานการณ์ภายนอกมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพรวม อาจจะพูดได้ไหมคะว่า ชีวิตมันไม่ใช่การเลือกทางใดทางหนึ่งแบบสุดขั้ว ระหว่างการยึดติดอย่างเหนียวแน่น หรือการละทิ้งไปเลยอย่างสิ้นเชิง
ครับ
แต่คือการเรียนรู้ที่จะเต้นรำไปกับจังหวะของชีวิตอย่างสง่างาม รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะปล่อยมือ เมื่อไหร่ควรจะกระชับให้มั่นคง เป็นการเคลื่อนไหวที่มันลื่นไหล เป็นธรรมชาติ
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ คำว่าเต้นรำเนี่ยมันสื่อถึงความยืดหยุ่น การปรับตัว แล้วก็การตอบสนองอย่างมีสติ ไม่ใช่การแข็งขืนหรือการยอมจำนนไปเลย แต่เป็นการเหมือนกับทำงานร่วมไปกับความเป็นจริงของชีวิต
ก็คือการยอมรับแล้วก็ปรับตัวไปตามพลวัตที่ไม่หยุดนิ่งของชีวิตนั่นเองนะคะ
ครับผม ทีนี้พอเราได้พิจารณาถึงเกณฑ์ในการตัดสินใจแล้วว่าจะปล่อยหรือจะยึด โดยดูจากผลกระทบต่อพลังงานต่อจิตวิญญาณของเราแล้วเนี่ย ผมอยากจะชวนให้ลองคิดต่อยอดจากตรงนี้ดูอีกนิดนึงครับ
ได้เลยค่ะ
ลองสำรวจในใจของเราตอนนี้เลยก็ได้ครับ ว่ามีแง่มุมไหนในชีวิตที่เราอาจจะกำลังยึดถือบางสิ่งบางอย่างไว้แน่นมากๆเลย โดยที่สิ่งนั้นเนี่ยพอมาพิจารณาตามเกณฑ์ที่เราคุยกันเมื่อกี้เราว่ามันบั่นทอนหรือหล่อเลี้ยงเรากันแน่
ค่ะ
มันอาจจะเข้าข่ายสิ่งที่ควรปล่อยวางก็ได้ แต่เราก็ยังยึดมันไว้อยู่ อาจจะด้วยความเคยชิน หรือความไม่แน่ใจ กลัวๆที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ชวนให้เราสำรวจลึกลงไปในแรงจูงใจจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังการยึดถือของเราเลยนะคะว่า มันเป็นไปเพื่อการเติบโต หรือเป็นไปเพื่อแค่ให้เราอยู่ในที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย คุ้นเคยเท่านั้น
ใช่เลยครับ และคำถามต่อเนื่องก็คือ แล้วถ้าเราพบว่า มันมีสิ่งที่เรายึดไว้ด้วยเหตุผลอื่น ที่ไม่ใช่การหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณตามเกณฑ์ที่เราว่ามาเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ไหม ว่าการที่เราค่อยๆ ลองคลายการยึดถือนั้นลงทีละนิด อาจจะเป็นการเปิดพื้นที่ เปิดประตูให้มุมมองใหม่ๆ หรือความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่มันสอดคล้องกับตัวเราในปัจจุบันมากกว่า ได้เข้ามาแทนที่
น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนการบ้านให้แต่ละคนกลับไปลองสำรวจตัวเองดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอยืมคำอวยพรจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันมาก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้ค้นพบความสงบสุขที่แท้จริง ทั้งในยามที่ต้องปล่อยวางสิ่งที่สมควรปล่อย และในยามที่เลือกจะยึดมั่นในสิ่งที่มีความหมายและสำคัญอย่างแท้จริงต่อชีวิตของท่านนะคะ
ครับ เป็นการเดินทางแห่งการเรียนรู้ และการปรับสมดุลที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตของเราทุกคนครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ